พี่เล่นไหม เล่น
เฮ้ยอีกหกวันก็จะเปิดเทอมแล้วอ่ะ
อีกประมาณกี่วันหกวันเหรอ
ใช่วันนี้วันที่สิบใช่ปะหรือวันที่เรา แม่ขอบ้านหลังนี้
เอาขอบ้านแอล
ไหนบ้านเดียวมึง
นี่ไงบ้านแอล
อ๋อมองไม่เห็น อุ้ยอุ้ยแหลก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 อันนี้แหลกจริง แหลกอีกแล้วตายแท้กู ยังเก็บเหรียญอ่ะ อีแป๊ะมันมีกี่ตัว
ไม่รู้
เฮ้ยอยากได้ที่ซ่อมเก่าเลยอ่ะ
ไม่ได้
ขอซื้อแม็กเจ็ดก่อนละกัน โอ้ยมันอยู่บนหัว
ดูสไตล์อีก
คิวใครกูรัดหมดไอ้เหี้ยกูไม่มีไอ้บอ แป๊ะแกได้กี่คิวแล้ว โอ้ยอยากได้เข็มชุบ ระวังนะอยู่โคตรหินนะ เฮ้ยอีแป๊ะ อีหานี่ยิงไอ้นี่กู อืมกระสุนมันรีโหลดยังตอนนี้พี่เบอร์สามจัดการไปได้ ให้ดูมันยิงรถเราดีข้างหน้ามีตัวข้างหน้ามีตัวแพ้มากับกูหน่อยอุ้ยอุ้ยแม็กเจ็ดแรงเหมือนกันนะแล้วรถบิ๊กฟุตไหม
จ้าไปนอนทำไมตรงนั้น
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างน่ะตรงไอ้วอลเขียวๆอ่ะอยู่ไปด้านหลังด้านหลังโอ้ยหยิบไปไม่เชื่อกับกูตายอยู่ไหนอ่ะไอ้เหี้ยแบกอย่าเพิ่งอุ้ยไม่ทันแล้ว
อุ้ยไม่มี
เฮ้ยบอกสิบเจ็ดเองอ่ะ
โอ้ยบวกห้าสิบเก้า
ไม่เชื่อ
Don't believe Shiro.